สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction กันนะครับผมกับ ตัวอย่างซีรีส์ใหม่นะครับผม Official Trailer นะครับของชื่อเรื่องว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ จริงๆแล้วเราเคย react ตัวที่เป็นเหมือนกับเป็น pilot trailer ไปแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็ประทับใจมากนะครับผมแล้วก็รู้สึกว้าวมากว่ามันจะมีบทแบบนี้ออกมาเกิดขึ้นจริงๆเราไม่ได้เป็นคนสายที่เป็นอ่านนิยายนะฮะเราก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเออมันมีนิยายแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราได้เห็นมันเป็นรูปของรูปเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในรูปของซีรีส์รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นและมันน่าสนใจมากในเรื่องของบทที่พูดถึงเรื่องการสมรสเท่าเทียม หรือว่าตัวละครที่จะต้องเหมือนกับถูกจับหมั้นหมายแต่งงานกันนะครับแล้วก็มีความเป็นแบบความน่ารักของทั้งตัวเอกทั้งสองคนที่ถูกถ่ายทอดโดยน้องซีและน้องนิวนะครับผมและยังมีตัวละครอื่นอย่างเช่นแม็กนัทแล้วก็มีตัวยิมแล้วก็ tutor ซึ่งพอมันออกมาเป็นรูปของร่างของซีรีส์เนี่ยมันดูเออมันดูมีความน่ารักมีบทที่น่าสนใจ ทีนี้พอผ่านช่วงเวลามาเรื่องนี้ก็ใกล้จะได้ดูกันเต็มๆแล้วนะครับผมในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับผมตอนแรกซึ่งก็คือเรื่องว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนี่เองหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Cutie Pie Series นะครับตอนนี้ออกตัวอย่างใหม่นะครับผมเป็นตัวอย่างตัวเต็มแล้วเรียกว่า Official Trailer เลยนะครับผมให้เราได้ดูกันนะครับผมความยาว สี่ นาที เดี๋ยวเราลองมารับชมกันว่าจะสนใจแค่ไหนนะครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณทาง mandee นะครับผม Channel ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันครับผมกับตัวอย่างเต็มนะครับของนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมว่าจะน่าสนใจกันแค่ไหน
คุณเชื่อเรื่องการแต่งงานไหม ผมคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและเฝ้ารอเวลานี้มานาน ยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคนที่ผมรัก
เปิดมาด้วยคำถามก่อนเลยนะ
นี่ผมเอง เกื้อกีรติ และผู้ชายคนนี้ เฮียเหลียน คู่หมั้นผม ไม่แปลกหรอกครับถ้าคุณจะแปลกใจ หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอ่ะเหมือนพล็อตในนิยาย จะว่าไป
ฉันก็คิด
พวกเราก็ดูเหมาะสมกันดีใช่ไหมล่ะครับ
<laughs>
แต่ความจริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะสิ
That was awesome man คืนไหนที่มึงมากูขายได้เยอะเลยว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ
ไว้คราวหลังดีกว่าพี่เจพรุ่งนี้วันศุกร์อะ
วันศุกร์แล้วไง
ห้ามแตะคือวันศุกร์ของหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเด็ดขาด
วันนี้จะมี partner บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ
ได้สิครับเฮีย
ผมจะให้เฮียรู้ไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง
ทำไมวะ
สวัสดีค่ะคุณเหลียน
ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ
คุณหนูเกื้อกีรติมาถึงหน้าห้องแล้วครับ
หนึ่งทุ่มเก้านาที
มาช้าแค่เก้านาทีเนี่ยนะ
หนูเกื้อรอเฮียแป๊บนึงนะพอดีเฮียมีเรื่องด่วน
นี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับ
มันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อ
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนหมั้นกันไปเลย
เฮียจะตอบตรงๆเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
กูไม่เอาแต่งกับเฮเลียแล้วว่ามึงมาแต่งงานกูได้ปะ
ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่าดูดิแหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ย
ไปชวนเพื่อนแต่งงานแล้ววะ
กูได้ถอดแน่ยังไง กูก็จะถอนหมั้น
หรือว่าการที่เฮียไม่แสดงความรักกับเราก็เพราะว่าเฮียไม่รักเราไง เฮียก็เลยไม่มีอะไรให้แสดง
โอ้ transition ดีนะ
กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกันแต่กูไม่เคยเห็นมึงเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ
หนูเกื้อก็อยากถอนหมั้นกับกูอะ
แล้วมึงอยากถอนหมั้นปะล่ะ
ยังไงกูก็ไม่ถอนหมั้นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว เฮียจะมารับหนูเกื้อไปอยู่ด้วย
เฮียจะบ้าเหรอทำไมเฮียพูดไม่รู้เรื่องอะ
เรานั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องหนูเกื้อเอาแต่พูดว่าจะถอนหมั้นไม่ได้เฮียไม่ออกไปหรอกถ้าหนูเกื้อไม่ยอมไปกับเฮีย
เฮียต้องการอะไรจากกูวะ กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆที่เนี่ยเป็นแค่บ้านชั่วคราวจะทำตัวเคยชินให้มันมากไม่ได้นะเว้ยกูต้องรู้ให้ได้ว่าเฮียคิดจะทำอะไรกันแน่กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
แพ้ซีลุกอะไรแบบเนี้ยที่แบบคอยแบบรุกรุกรุกอะไรอย่างเงี้ย
เฮียมาลองคิดดูอะเฮียยังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลย
แค่นี้ก็เหมือนแต่งงานกันอยู่แล้ว
ตกลงเป็นไม่เป็น
ไอ้เกื้อ จะเคิร์ฟไม่ได้นะเว้ย เฮียมาได้ไงอะ
เพลงน่ารักด้วยนะ
เดี๋ยวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
อ่า
ถ้าเราแต่งงานกันเราสองคนก็คือคนคนเดียวกัน
เฮียก็รู้อะว่าสังคมเราตอนเนี้ยยอมรับมันแค่ในนามแค่นั้นแหละ
อืมมีหมุนเฟรมด้วย
นั่นแหละพวกเราสองคนก็ต้องสู้กันต่อไป
กิเลนหวังเกื้อกิรติ อี้คนเดียวเหนือ สินเสมอ
เฮียรักเกื้อมั่งไม่ได้หรอแค่แกล้งก็ได้อะ เฮียอยากให้เกื้อนั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วย
เฮียมีกุญแจมือหนูเกื้ออยากลองไหม
กุญแจอะไรกุญแจล็อกข้อมืออย่างเงี้ยเหรอ สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะคะอ้าว Workpoint เหมือนตอนแรกจะลง วี ที วี ใช่ไหมอ๋อเปลี่ยนเป็น Workpoint อืมโอเคครับ อ๋อแล้วก็ย้อนหลังทาง mandee อ๋อโอเค คือตอนแรกมันเหมือนจะเป็น อ่าลง ตอนแรกเหมือนจะเป็นลง วี ที วี ใช่ไหมครับแล้วก็ดูย้อนหลังกันใน วี ที วี ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลงทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งที่ช่อง Workpoint แล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube ห้าทุ่มครึ่ง อ๋อโอเคมีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มกันเกิดขึ้นนะครับโอเคอ่ะ ได้ครับผมก็ โอ้ย พอเป็นตัวเต็มแล้วดูดีมากเลยอ่ะมันดูน่าติดตามมากเลยอ่ะคือแบบ คือ คนละเรื่องกับตอนที่เป็น pilot เลย คือตอน pilot เนี่ยมันจะมีความเหมือนอ่ะมันจะเอาดึงซีนต่างๆที่เป็นซีนขายนะ คิดว่าน่าจะเป็นซีนขายของตัวซีรีส์อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นซีนที่เหมือนกับอ่าตัวเกื้อเขาแบบว่าเออต้องต้องแบบว่าเหมือนกับเขามีอีกลุคนึงคือแบบ เอ เค เอ คิรินเนาะเหมือนกับเป็นคนตีกลองในยามค่ำคืนถูกไหมแล้วก็แบบเป็นแบบเหมือนกับมีขับบิ๊กไบค์ด้วยแล้วเหมือนกับเป็นลุคแมนแมนแต่เหมือนกับว่าเขาต้องปรับลุคตัวเองให้เป็นเหมือนกับเป็นลุคใสๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่มันเป็น pilot อะรู้สึกว่าเขาต้องการจะชูในเรื่องนั้นว่าหนึ่งตัวละครเนี่ยมันมีอีกโลกหนึ่งมันเหมือนมีโลกสองใบแล้วก็เกิดการที่อ่ะมันมีความหมั้นหมายกันถูกจับคลุมถุงชนกันแล้วก็มาโชว์เรื่องคำว่าเอ้ย จับคลุมถุงชนกันมันจะรักกันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เหมือนกับว่าตัวละครสองคนน่ะมันจะมันจะแต่งงานกันได้จริงหรออะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ชูไปในทางนั้นแต่พอมาเป็นตัว official trailer เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องนั้นแหละเหมือนกับจุดขายอ่ะเขามาเน้นที่ การดำเนินเรื่องมากกว่าเรื่องราวของคู่หลักมากกว่าจะเห็นว่าเขาไม่ได้เล่าคู่รองเลยติวเตอร์ยิมเนี่ยหรือจะเป็นหรือในบทก็คือเหนือกับศีลเสมอใช่ไหมเขาก็ไม่เล่าคู่นั้นเลยแค่ปล่อยภาพออกมาแพลมๆแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือแม็กกับนัทเนี่ยก็คือคู่อี้กับคนเดียวใช่ไหมอ่ะคู่นี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงเลยเขาตัดฉาก transition เบาๆเองแค่เหมือนกับว่าเอ๊ะการที่เฮียเงียบก็คือการไม่ได้คุยกับฉันซึ่งเขาให้น้ำหนักกับคู่หลักเลยก็คือการเล่าเรื่องของคู่หลักมากกว่าก็คือตัวเฮียเหลียนกับเกื้อนะฮะผมเพื่อให้โฟกัสกับ เอ่อตัวที่เป็นแก่นเรื่องหลักนะคะจริงๆแล้วตัวอี้กับตัวคนเดียวเนี่ยก็ไปทำการบ้านมาคือเหมือนกับเขาจะมาจากอีกตัวนิยายหนึ่งใช่ไหมฮะคือดื้อเฮียก็หาว่าซนใช่ไหมอันนี้คือนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ อ่ะซึ่งเป็นนิยายสองเล่มแล้วเหมือนกับอ่ะถูกจับมา mix รวมกันมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้คิดว่า อ่า trailer ตัวนี้เขาคงต้องการจะปิดอะไรบางอย่างไว้คือเขาไม่ต้องการให้เห็นถึงแบบบทต่างๆมากมายนะเราจะเห็นว่าดูจากซีรีส์เราจะเห็นแค่แกนเรื่องหรือเส้นเดียวก็คือตัว thread เดียว thread เดียวคือเรื่องของตัวเกื้อกับเฮียเหลียนในเรื่องของการว่าทำไมสองคนนี้เจอกันได้ทำไมสองคนนี้ต้องแยกกันแล้วทำไมสองคนนี้ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันคือเขาโชว์ที่เป็นเส้นเรื่องหลักเส้นเรื่องเดียวอืมก็ถือว่าเป็น Official ที่ น่าสนใจนะครับเพราะเขาต้องการดึงดูดเราให้เข้าไปอยู่ในตัวละครสองตัวซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเมื่อกี้เราเราโฟกัสกับตัวซีแล้วก็ น้องหนูนิวได้ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาดึงเราเข้าไปในซีรีส์อย่างที่เราชอบคือสไตล์ของ mandee หลายๆเรื่องที่ผ่านมาแต่เรื่องนี้ คือกำกับซีรีส์โดยเอ่อพี่ออฟออปชั่นนะครับผมก็คือเขาก็น่าจะกำกับเรื่องแรกพอกำกับเรื่องแรกเนี่ยเข้าใจว่า มันก็อาจจะมีบางอย่างบางมุมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นมุมที่เราไม่คุ้นเคยแต่ในเรื่องของงานภาพอะรู้สึกว่ายังการันตีความความความงานภาพสวยของค่ายนี้ได้เป็นอย่างดีรู้สึกว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ภาพสวยมากแล้วรู้สึกว่า ในบรรดาค่ายต่างๆในในการทำซีรีส์วายที่เราติดตามมารู้สึกว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ถึงจะเป็นค่ายที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่รู้สึกว่าภาษีของการทำซีรีส์หรือหน้าตาของซีรีส์ที่ออกมารู้สึกว่าเขาทัดเทียมกับแบบ ค่ายใหญ่ๆเลยรู้สึกว่าเราเรากำลังดูซีรีส์ของค่ายใหญ่อยู่ไม่ได้ดูซีรีส์ค่ายเล็กเลยอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเออมันมัน ด้วยภาพเอ่ยด้วยตัวนักแสดงเอ่ยเรารู้สึกว่านักแสดงเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแบบเหมือนเป็นนักแสดงใหม่อ่ะทุกคนเป็นนักแสดงที่เคยผ่านการแสดงมาแล้วแล้วทุกคนคือเหมือนกับเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วเราจะเห็นการแสดงที่มันดูดีขึ้นดีขึ้นอาจจะมีแค่หนูนิวที่เป็นนักแสดงใหม่ถูกไหมฮะแต่เขาก็ดึงซีนบางซีนในตัวอย่างที่เป็นซีนเรียกน้ำตาของหนูนิวเช่นซีนตอนก่อนจะบอกเลิกกันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับเราก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะเล่นแบบอารมณ์แบบนั้นได้ก็ยังได้แต่เดี๋ยวคงต้องไปดูกันเต็มๆอีกทีนึงตอนที่เป็นซีรีส์นะแต่รู้สึกว่าเออ trailer มันดึงดูดเราว่าเอ๊ะถึงจะเป็นนักแสดงใหม่ก็น่าสนใจนะแล้วเขาก็โชว์ความเป็นหนูนิวที่ออกมาแบบเราอาจจะได้คุ้นเคยกับหนูนิวในการที่เราได้ดู mandee Channel แล้วก็ได้ฟังเพลงที่น้องร้องซึ่ง อ่ะน้องเขาก็ร้องดีมากจริงๆเรารู้สึกว่าเรายังลุ้นเลยว่าน้องจะมีเพลงประกอบสำหรับซีรีส์ไหมซึ่งเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วเสียงน้องแน่นอนก็คือเพลงประกอบแต่ไม่แน่ใจว่าใครแต่งนะครับผมแต่มีความทำนองนะฮะ คุ้นเคยมากคิดว่าน่าจะเป็นพี่แอม อืมพี่แอมอัจฉริยะแต่งนะฮะเพราะว่า มันมีความทำนองติดหูอยู่บางอย่างซึ่งแบบเออรู้สึกว่าเราฟังแล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นลายเซ็นของพี่แอมบางอย่างอยู่คิดว่าน่าใช่แต่ต้องรอคนมาเฉลยแต่คิดว่าน่าจะใช่เออก็น่าจะเป็นที่เพลงเพลงของหนูนิวซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นไปตามที่เราคิดจริงว่าน้องได้ออกมาร้องเพลงประกอบอีกอย่างหนึ่งคือต้องชมคือรู้สึกว่าบทอ่ะมันให้เหตุผลขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับตอนตอน pilot มันมีคนถามว่าเอ้ยยูนิยายไปเปล่ายูมันจะแต่งงานกันได้จริงหรอยูคนมันมีที่ไหนที่ถูกจับกันจับให้มาแต่งงานกันพ่อแม่เขามีที่ไหนที่จับลูกชายสองคนมาแต่งงานกันมันมีคำถามหลากหลายมากว่าเหตุและผล reasonable ของเรื่องอ่ะมันคืออะไรเพราะบางทีอ่ะ เรื่องถึงจะเป็นนิยายมันโอเคมันอ่านได้ไงพอเป็นซีรีส์อ่ะถ้ามันดูเกินจริงหรือดูเกินฝันมากไปมันอาจจะทำให้ บทมันดูอ่อนเกินไปมันทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่เชื่อหรือมันไม่สามารถจะยึดโยงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย แต่โชคดีที่เมื่อกี้พอเราเห็นตัวอย่างแล้วเราก็อุ่นใจตรงที่ว่าเขามีการเหมือนกับเหน็บสิ่งพวกนี้นะว่า มันจะแต่งงานได้จริงหรอยิ่งตอนท้ายๆตัวอย่างนี่คือพูดชัดๆเลยว่าแบบเราเพราะสังคมเราตอนนี้ยอมรับกันแค่ในนามเท่านั้นแหละแล้วก็มีประโยคเหมือนกับว่าเอองั้นเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องสู้กันต่อไปรู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้แล้วแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งว่าเรื่องตรงนี้มันดูเกินจริงนะมันดูเพ้อฝันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันน่าจะมีคำตอบหรือการให้น้ำหนักที่มากขึ้นในซีรีส์รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้โทนมันเป็น romantic comedy เพราะฉะนั้นมันคงจะไม่หนักหนาดราม่าที่ต้องมานั่งให้เหตุผลอะไรต่างๆนานามากมันก็จะมีความเป็นเหมือนกับโลกของวายหรือว่าเป็นโลกของที่ทุกอย่างมันดู มันอยู่ในโลกที่มันไม่ต้องมานั่งตอบคำถามเรื่องพวกนี้แล้วว่าคนจะรักกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะต้องมีน้ำหนักของเรื่องพวกนี้บ้างตรงที่ว่าพอมันอยู่ในบริบทของสังคมไทยมันเหมือนกับว่าเอ้ยมันแต่งงานกันได้เหรอวะอะไรเงี้ยในในประเทศไทยที่มันยังสมรสไม่เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีอะไรพวกนี้อยู่ซึ่งรู้สึกว่า มันเหมือนกับถ้าวันนี้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็คงจะไม่แปลกใจถ้าพ่อแม่จะจับคู่เด็กสองคนมาแต่งงานกันถูกไหมแต่ในเมื่อวันนี้ประเทศไทยมันยังไม่มีสิ่งนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงในซีรีส์ อืมสิ่งนี้มันคือสิ่งที่น่าตั้งคำถามรู้สึกว่าตัวซีรีส์ไม่น่าจะทิ้งเรื่องนี้ไปอย่างเงี้ยพอเราเห็นได้จากตัวอย่างรู้สึกว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับสิ่งตรงนี้อย่างหนึ่งที่ตัวอย่างนี้ให้ความสำคัญคือรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเส้นเรื่องที่เป็นเส้นเรื่องของอารมณ์ว่าตัวละครมันมีการที่มันพลิกไงเดี๋ยวก็ร่าเริงเดี๋ยวก็น่ารักในมุมของตลกในมุมของแบบว่ามี energy ที่มันแบบมีความขำอยู่แน่ๆรู้สึกว่ามันมี energy ขำที่รอให้พวกเราหัวเราะอยู่แต่มันยังไม่ออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มี energy ของความแบบน่ารักของตัวละครอย่างเป็นตัวละครรู้สึกว่าตัวละครเกื้อเนี่ยต้องน่ารักมากๆเพราะว่าเขาต้องมี character ของการที่ว่า เขาต้องปลอมตัวเหมือนกับเหมือนกับอารมณ์ว่าเขาต้องเก็บความเป็น เอ่อเด็กตีกลองหรือคนที่ขับบิ๊กไบค์ความแบบความร้ายๆในตัวเขาเอาไว้อย่างเงี้ยเพื่อเพื่อจะหลอกตัวเฮียเหลียงเนาะรู้สึกว่ามันต้องมีความแบบว่าต้องแบบหลอกว่าไม่ให้เขาจำได้ไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ยแล้วตัวเฮียเหลียงก็ได้ตามสืบเรื่องนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเฮียเหลียงเขาไม่น่าจะบอกเลิกหรือเขาไม่ได้ชอบตัวเกื้อตัวตัวเกื้อจริงรู้สึกว่าเขาอาจจะชอบกันในวัยเด็กอย่างเงี้ยแต่เกื้ออาจจะมีโตขึ้นแล้วเกื้อก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลายเป็นคนที่แบบ เออน่าจะแบบ จากลุคที่เรียบร้อยกลายเป็นลุคที่แบบโอ้ชอบบิ๊กไบค์ชอบตีกลองอะไรเงี้ยทำให้ และแต่เขาต้องมาแอ๊บเนียนเป็นคนเรียบร้อยในวันทุกคืนวันศุกร์อะไรเงี้ยทำให้ตัวตัวเฮียเหลียงอาจจะมองว่าเอ้ยเกื้อมันแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าเขาก็เลยเกิดอาจจะแกล้งบอกเลิกหรือไม่ชอบบุคลิกแบบนี้จนทำให้ตัวเกื้อเข้าใจผิดว่าเขาพยายามขนาดนี้แล้วทำไมเฮียเหลียงยังไม่ชอบเขาทั้งที่เขาชอบเฮียเหลียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันคงจะเป็นเรื่องอะไรแบบนั้นทำให้ เอ่อทำให้เข้าใจผิดกันเพราะว่ามันก็มีฉากที่เหมือนกับเฮียเหลียงบอกว่าเขาไม่เลิกหรอกนะ อืมแล้วสุดท้ายก็ไม่รู้จับพลัดจับผลูไงไปอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยเออมันก็ ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันก็คงจะมีอะไรที่มันน่าเป็น romantic com แหละมีฉากดูแล้วแบบต้องหัวเราะแล้วก็ยิ้มไปกับเรื่องนี้แน่ๆนะครับผมแล้วตัวหนูนิวเนี่ยคือตัวซีเขาเป็นคนหน้านิ่งอ่ะรู้สึกว่าเราคงจะไม่เราอาจจะไม่ได้ถ้าเราขำเราจะขำความ เราอาจจะขำความซื่อๆของตัวซีถูกไหมในบทของเฮียเหลียงแต่เราไม่รู้ว่าเฮียเหลียงมันมีบทซื่อๆหรือเปล่าหรือมันต้องเป็นบทเท่ๆอย่างเดียวไงแต่เราว่าบทที่มันจะเอาความน่ารักหรือความขำๆมามันต้องเป็นบทของตัว ตัวเกื้อเนี่ยแหละกับเพื่อนๆเกื้อเพื่อนๆเกื้อก็น่าจะเป็นอะไรน้องยิมใช่ไหมที่เล่นเป็นสินเสมอแล้วก็คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าบทพวกนี้จะเป็นบทที่น่าจะน่ารักและขำได้อะไรเงี้ยต้องรอดูก่อนเพราะว่า energy มาเต็มมีพวกต้นนงต้นน้ำอีกอะไรเงี้ยน่าจะมีอีกหลายคน ที่มี energy ที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นในโทนของ romantic comedy ได้อืมคิดว่าน่าสนใจนะฮะคือคำว่า ความรู้สึกของเรานะแค่งานภาพก็ขาดแล้วอะคือรู้สึกว่าถ้าดูงานภาพก็คุ้มแล้วอะแล้วยิ่งดูนักแสดงที่รู้สึกว่าเขาเล่นมันมาหลายเรื่องแล้วฝีมือเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะรู้สึกว่าดูแล้วก็น่าจะมีรอยยิ้มกลับไปได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนมันดูง่ายแน่นอนอะไม่น่าจะดูยากแล้วก็น่าจะสอดแทรกประเด็นปัญหาสังคมหรือประเด็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อะไรไว้ไม่มากก็น้อยชัวร์ อืม อ่าโอเค ทีนี้ก็ ต้องไปรอดูกันนะครับผมวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับผมตอนแรกนะคือมันเหมือนเป็นคุณหนูทั้งสองคนไหมแต่มันเหมือนต้องเป็นคุณหนูคนนึงตกอับแล้วคุณหนูคนนึงแบบคุณหนูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่แน่ใจไม่ได้อ่านนิยายเลยไม่แน่ใจว่าบทมันจะประมาณไหนนะฮะแต่ก็ ด้วยเรื่องย่อที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายมันบอกเรื่องของแค่ว่าการหมั้นหมายที่เกิดขึ้นของเด็กทำให้เขาทั้งคู่ดูไม่เป็นตัวเองความรักที่นั้นจะเป็นจุดจบที่ตรงไหนร่วมกันหาคำตอบนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อโอเค โหรอบนี้ mandee ทำตลาดเองหมดเลยนะฮะ อืม โอเคครับ cheer up เต็มที่ครับรู้สึกว่าเราชอบมาตั้งแต่ตอนดู วาย อาร์ ยู แล้วรู้สึกว่ามันก็น่าจะ ถ้า วาย อาร์ ยู ทำดีขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าจะไปในโทนที่ทำให้เราได้รู้สึกดีกับมันได้ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยอืม อ่ะรอชมครับผมก็รอเป็นกำลังใจแล้วก็รอชมให้กับน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นคู่ใหม่คือซีหนูนิวนะครับผมก็เป็นคู่ที่เราไม่ได้คุ้นเคยมาก่อนแต่เราดูจาก trailer แล้วเนี่ยเราว่าเคมีเขาเข้ากันดีส่วน maxnat เนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วสองคนเคมีเข้ากันดีอยู่แล้วอีกคู่หนึ่งที่เราไม่เคยเห็นคือ tutor กับยิมแต่ตอนที่เราเห็นใน pilot เรารู้สึกว่าเขาน่าจะเข้ากันได้นะแล้วเราก็ไปเห็นเขาแบบมีการตรงกันเต้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้สองคนนี้ก็เคมีไม่แย่เลยเด็กค่ายนี้ความสามารถเยอะค่ะแล้วก็ทั้งร้องได้เต้นได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรได้หลากหลายเราอาจจะได้เห็นอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องในหลายๆแง่มุมมากขึ้นจากการถ่ายทอดของการแสดงของพวกเขาอย่างหนึ่งคือเพลงประกอบเราคงจะได้เห็นหลายๆเพลงแน่นอนนะครับผมจากซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราเชื่อว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยพร้อมจะร้องเพลงอยู่แล้วแหละมีศักยภาพพออืม โอเคประมาณนี้ครับผมกับ Reaction Official Trailer นะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเดี๋ยวไว้รอเจอกันตอนที่ อี พี หนึ่ง มาแล้วนะครับสิบเก้า กุมภาพันธ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม Reaction เรื่องนี้อาจจะเป็นพี่แฮม React คนเดียวหรืออาจจะมีพี่แอดมาด้วยเดี๋ยวขอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเหมือนกับแบ่งกันแบบบางเรื่องก็ React สองคนบางเรื่อง React คนเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าคิดว่าถ้าได้ React เนี่ยเราได้คุยกันยาวแน่เรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องสมรสเท่าเทียมมาเกี่ยวข้องเรื่องของตัวละครเอ่อความที่ต้องคิดเด่นอารมณ์ไว้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราน่าจะแคะแกะเกากันได้ไม่มากก็น้อยครับผมโอเคขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันถ้าใครชอบหรืออยากจะรอดู อี พี หนึ่งไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รอไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ซินเจียอยู่อีซินนี้โพชัยนะครับผมมีความสุขวันตรุษจีนครับผมเดี๋ยวขอไปไหว้ไฉสิงเอียะก่อนนะครับผมมา react ตอนก่อนจะห้าทุ่มโอเคครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย